โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปอยู่ใน Monster Hunter World คลิปนี้ผมจะ มาล่ามอนนะ มอนตัวที่ผมจะไปล่า ผมคิดว่าน่าจะเป็น Pukei Pukei นะ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ Master Rank นะทำให้มอนเก่งขึ้นมากเลยนะ ผมลองเล่น Master Rank แล้ว มอนเก่งขึ้นเยอะเลยยังไง quest Pukei Pukei เราต้องไปล่านะ แล้วก็ อ๋อ ด่าน Ancient Forest เหรอ map 11 แล้วกัน เพราะว่า Pukei Pukei อยู่แถวนั้นแหละ แล้วก็ Pukei เนี่ย ผมอาจจะทำอาวุธนะ เพราะตอนนี้อาวุธผมเริ่มไม่ไหวแล้ว Master Rank ก็เลยว่าต้องทำอาวุธเพิ่มซะหน่อย อุ้ย antidote แล้วไปยังอ่ะ ขอเช็คก่อนนะ antidote ผมมีหรือยัง ผมมี10 ขวด โอเค ครบแล้ว เนื่องจากรอบนี้ผมไม่ได้เอากับดักมานะ มันจะช้าหน่อยแล้วกัน แต่พูดตรงๆ เพราะว่า Master Rank เนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มใช้กับดักแล้ว มอนอึดมาก ไม่รู้เป็นอะไร อย่างอึดเลยนะมอน ขวดยาฟรีให้เรียบร้อยก่อนเลย แปลกมาก quest ล่า Pukei Pukei นะ แต่ ขวดยาไม่ฟรีเฉยเลย หมายถึงแบบอะไรนะ antidote อะไม่มีได้ไง ไหนดูซิ tag ไว้ ตามไป ผมรู้อยู่ไหน เจอบ่อยแล้ว Pukei อะ Pukei Pukei เราเจอบ่อยมาก เจอจนเบื่อนะ ถูกทางไหมเอ่ย นี่แหละข้างหน้านี่แหละโซนนี้ จ้าเอ๋ตัวเธอ คำราม คำรามเอ้ยจริงๆผมน่าจะเปิดแผลที่หางนะ หางฟาดใช่ปะ นั่นแหละหางฟาด เกมนี้เราต้องเปิดแผลก่อนนะ ถึงจะง่าย ไม่เปิดแผลไม่ง่ายนะ อุ้ยเกือบโดน ผมเกือบโดน อุ้ย โอ้ หางฟาดเฉย เปิดแผลที่หางหน่อย จะตัดหางนะ เปิดแผลเรียบร้อย มา ตัดหาง เน้นการตัดหางเป็นหลักนะ โอ้ Pukei ตีเบาแท้ มอนตัวอื่นตีแรงมาก ผมพูดเลย เฮ้ยบรรลัยละ โอ้ยดีนะระเบิด เหนื่อยหรือเปล่าครับ ถ้าเหนื่อยจะดีใจมาก เมื่อกี้เหมือนได้ฮิวนะ พยายามเน้นหางอยู่ หางบวมแปลว่าปล่อยพิษหรือเปล่า อุ้ยติดสตันโดนพิษแน่นอนครับตอนนี้เรียบร้อย โอ้ยแต่ว่า Pukei ตีเบานะ มาโอ้ ผมจะขึ้นหางนะเมื่อกี้ เหลือคมฟ้าแล้ว เฮ้ย โดดไปโดดมาจังเลยทำตัวเป็นลาเทียนจัง พูดจริงนะ Pukei ตอนนี้ทำตัวเป็นลาเทียนมากเลย มาฟาต่อ โอ้หาง เมื่อกี้มันเห็นขวดยานะ ขวดยาไปไหนเอ่ย หายแล้วเหรอ บินหนีบินหนีโอเค บินหนี ศึกนี้แอนจานาสไม่ตามมานะปกติผมล่า Pukei อะแอนจานาสมาตีบ่อยมากมาก่อกวนผมอะ ตอนนี้คือไม่เห็นเลย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องแปลกสำหรับผมนะแปลกมาก ไปต่อต่อต่อ โยโย เก็บชิ้นส่วนไม่เก็บร่องรอยสิ จริงๆไม่ต้องเก็บร่องรอยก็ได้มันไม่ขึ้นแล้ว หรือเปล่า วิจะเก็บได้แต้มนะ25 point เลยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว จ้าเอ๋ Pukei อุ้ยอุ้ยอุ้ยดุดุดุนะเราอะ โอ้ขึ้นผิด โอ้อยู่ๆมาเติมทางนี้เฉยเลยแปลกมาก โอ้ มีท่าอะไรไม่รู้ด้วย อ๋อ ท่าหางเมื่อกี้ สองทีสองทีครับสองที มอนโกรธแล้ว เปิดแผลเปิดแผลนั่นแหละเปิดแผล รอหางขาดอยู่นะ Pukei คุง ขึ้นหางหน่อยนั่นแหละ อุ้ยเกรซจากาดมา มีมอนไฟแน่นอนตอนนี้อุ้ยยืนนิ่งยืนนิ่งไปขึ้นหาง หางขาดเรียบร้อยนะ เฮ้ยเกรซจากาด ดูตรงเหมือนจะตีเรานะเมื่อกี้ ผมว่าใช่ ออกครับรออะไรครับไม่อยู่ครับเกรซจากาดดูตรงจะตีเรา ขึ้นปีกได้ไหม ตัวอะไรอ่ะ เวละโอ้ยผมไม่น่าไปเลยผมไม่น่าไปเลยผมว่าผมรอมอนดีกว่า รอให้มอนตีกันเองดีกว่า เอาจริงดิ เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร หิวก่อนหิวก่อน เฮ้ยนั่นแหละทัน โอ้ยเกจกาดเอ้ยจะไปหรือไม่ไปอ่ะ ผมไม่โอเคกับมอนภาคนี้เท่าไหร่นะ ทำตรงจะไปอ่ะแล้วก็เดินมาตีเราอ่ะตามสบายครับตามสบาย สู้เลยสู้เลย มอนภาคนี้แปลกมากทำทรงเหมือนจะบินหนีนะเหมือนแบบสู้เสร็จแล้วอ่ะแล้วไปกัน ที่ไหนได้ มาตีเราต่อ งงมากเลยอ่ะ Pukei ไปไหนเอ่ย Pukei ด้านนี้เหรอ โอเค ที่รับคมเราอยู่ไหน เหมือนว่าผมต้องไปทางนี้ โอเค รับคมซะหน่อย ขวดยาฟรีเราเหลือเท่าไหร่ขวดยาฟรีเหลือ3นั่นไง Pukei นี่คืออะไรอ่ะ ไม่ต้องก็ได้มั้ง จ้าเอ๋ตัวเธอ จ้าเอ๋ทำอะไรครับ เอ้ยเหมือนว่าเราจะยิงตรงนี้ได้หรือเปล่าใช่ปะ ซูอามันนี่ซิซูอา ซูอาเรียกแมวมาก่อน มานี่มานี่มานี่ซูอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ้าว what มันลงไม่ได้เหรอเออช่างแล้วกัน โอ้โห timing ผม very sad จัด นี่ไงนี่ไงโดนได้ โอ้ยโอ้สตันโอ้ยผมว่าผมเลิกสู้แบบนี้ดีกว่าไม่ใช่สไตล์เสียเวลาล่อมอนฟรีด้วยพูดตรงๆนะ โอ้ยอยู่ข้างหน้าอีกแล้ว timing โอ้โหเอาไหม ผมเล่นไม่เข้าท่าเลยเมื่อกี้ อุ้ยลิ้นอย่างยาวเลยน่ากลัวมา ได้เวลาจิ้มแล้ว Pukei รีบปิดเกมดีกว่านะ เฮ้ย stamina ผมลดไวมาก ยังไงครับยังไงครับ ล่วงล่วงล่วงนั่นแหละมาเกาะหัวเปิดแผลนะ ถึงจะไม่ควรเปิดแผลที่หัวก็เถอะเพราะว่ามันตียากไม่ใช่อะไร มันอยู่หน้า <laughs> ปากเขาอะมันเป็นพิษอะ อุ้ย หางฟาดนั่นแน่รู้ทันนะเราอ่ะอุ้ยสองทีด้วยเหรอสามจริงเถอะ โอ้แม่เราโดน เอามาไง เอาสิ ชาร์จ โอ้ไม่ถึง โอ้โหเกือบโดนพิษด้วยนะเมื่อกี้ถามจริง โอ้ไม่โดนครับไม่โดนครับไม่โดนครับ ยังไง จริงๆเราสตันได้นะด้วยดาบโล่อะ แต่เหมือนผมไม่ค่อยใช้เทคนิคนี้นะ ไม่รู้ว่าทำไมแต่อย่างนี้แหละเฮ้ยโดนอยู่ โอ้ไม่โดนไม่โดน อ๋อเมื่อกี้โดนอะไรสักอย่าง เลยขยับไม่ได้ใช่ไหม Pukei มาฟาดฟาด เจ็บบ้างแหละต้องเจ็บบ้างแหละ เฮ้ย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 ทำไรทำไร โดดหนีบ่อยนะเราอ่ะวิ่งหนีบ่อยนะเราอ่ะหนีไปไหนเนี่ย โอ้ย Pukei ตีเบามากตอนนี้ สบายจัด กดแล้วใช่ปะ บินหนี ที่รับคมผมอยู่ไหนเจอแล้วไปทางไหนเอ่ย เดาว่าบินไป จุดแรกเลยนะ นี่ไง ใกล้ตายด้วยเหรอโอ้ผมไม่ได้เอาที่จับมา ผมไม่ได้ฟาร์มที่จับนะ จริงๆฟาร์มไม่อยู่แต่ว่าใช้หมดแล้ว <laughs> ตอนมีที่จับอ่ะ ไม่ได้มาอัดคลิป เอ้ยไปไหนอ่ะ เอาแล้ว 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 Pukei ไปไหนเอ่ย อยู่ชั้นนี้แหละ มันต้องไปทางไหนเอ่ย เหมือนว่าต้องออกทางนี้ กลับกลับกลับ อ่ะฮะ Pukei อยู่ด้านนี้ ไอ้ผมเข้าไปไม่ได้อ่ะ อ๋อ เข้าได้ เข้าได้ โอเค เข้าไปวิ่งลงไป แล้วก็จะเห็น Pukei Pukei นะ ว่ากันตามตรง ข้างหน้าเลยเหรอ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ้าว what โอ้โห เดินไกลเลยเนี่ย โอ้ย Pukei เอ้ย บินไปทางไหนไม่บิน บินไปจุดที่ผมไม่เคยไป อันนี้ไง มีแสง มีแสงนำอยู่ โอเค มีแสงนำก็ดีแล้ว บินไปตรงจุดที่ผมไม่เคยไปอ่ะ ผมก็งงสิครับ พาไปไหน ถามจริง อ๋อ ทางนี้ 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 มา ลุยลุยลุย ใช่เหรอ มาทางนี้เหรอ อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนผมจะไม่เคยมาหรือเปล่านะ เลยไม่รู้ทาง เฮ้ย เฮิร์บ เก็บซะหน่อย เฮิร์บ หลับปุ๋ยนะเราอ่ะ หลับปุ๋ยนะเราอ่ะ อุ้ย อุ้ย นั่นแหละ ทำดี ทำดี นัก เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัวอะไรนะ โทบิคาดาชิ ทำดีมาก แต่ผมต้องระวังนะ เหมือนว่าโทบิจะเล็งเราแล้วตอนนี้ แอบรู้ทันครับ มาตี Pukei ต่อ แต่ก็ต้องระวังโทบินะ อ่ะ บินหนีเหรอ โอ้ยโทบิ เอ้ย เกือบโดน เกือบโดน อุ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ บันไลละ อุ้ย เกือบโดน เกือบโดน หนีไปไหนเนี่ยเราอ่ะ ถามจริง มา ขึ้นซะหน่อย ยังไง Pukei ก็ใกล้ตายมากแล้ว เพราะว่าเขาไปนอนแล้วเมื่อกี้ หรือเปล่า เดี๋ยวผมคิดไปเอง ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ มา โอ้โห ไอ้ท่าบินเนี่ย น่ารำคาญมากอะ พูดเลย อุ้ย อุ้ย สวย สตันอะไรไม่รู้เมื่อกี้ โอ้ คำรามพอดีเอาฟาดต่อ เอาสตันเปล่าสตันเปล่า ว่าไงเกะเกะเกะ ไม่เอาเราสตันนะตอนนี้ อุ๊ย อุ๊ยขึ้นหลังขึ้นหลัง อย่างนี้โดนโขกแน่นอนครับ Pukei คุง คุณจะโดนผมโขกแน่นอน หรือว่า Pukei จะโขกผมก่อนว่ามายังไง Pukei คุง แจ๋ว อุ๊ยไม่โดนไม่โดนมาฟาดฟาด ฟาดแล้วชาร์จ ไม่โดนจุดสำคัญเลยเหรอเมื่อกี้ อุ้ยเกือบโดนเกือบโดน โอ้โห นี่แหละ Master Rank ก็จะอึดๆหน่อยนะ ผมรู้นะคุณทำอะไรอ่ะ ถือโอกาสทำชุด Pukei Pukei ด้วยนะ เพราะว่าอุ๊ยโอ้ถอยก่อนถอยก่อน มันจะมีมอนบางตัวที่ผมไม่อยากไปเจออะแล้วตัวนั้นมันเป็นพิษอะ ผมก็เลย ทำชุด Pukei ไว้ก่อนเผื่อได้สู้ตัวนั้นนะ อุ๊ยรับคมดีกว่า รับคมอยู่ไหนเอ่ย งงดีหรืองงดีเจอพระคุมล่องหนไป เครียดเลย ยังไง เอ๊ะทำไมกันไม่ได้เมื่อกี้ อยู่ใกล้นะอยู่ใกล้นะอยู่ใกล้นะถามจริง ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หน่อยชาร์จแล้วคอมโบ นั่นแหละโดน โทบิคาดาชิมา Pukei บินหนีแล้วอ่ะบินหนีบ่อยมากผมพูดไว้เลย Pukei เขาบินหนีบ่อยมาก อ้าวขึ้นเฉย ยังไงครับอย่างนี้ โดดชิวๆ ขอแปะหน้าหน่อยนะขอแปะหน้าหน่อยนะนั่นแหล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 ะ นั่นแหละดีมาก หางฟาดแล้วไงครับ Pukei อะไรแตกหรือเปล่าเมื่อกี้ ฟาดหางฟาดหางต่อ รีด damage นะจุดอ่อนที่หางนั่นแหละระเบิดไปเซเลย อุ้ย มา buff damage ทำไรอ่ะ ก็หาทำให้สับสนชาร์จ combo อุ้ยหลบเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไรทำไรทำไร เกือบไปเมื่อกี้ โอ้มีการสแปมมีการสแปมนะเนี่ยเมื่อกี้ เอาซะตกใจเลย ล่วงหรือเปล่าเนี่ย ล่วงหรือไม่ล่วงล่วงหรือไม่ล่วงล่วงหรือไม่ล่วงโอ้ยล่วง โอ้ Master Rank ตึงกว่า high rank เยอะเลย เฮ้ยท่าอะไรเอ่ย ท่าอะไรอ่ะ ปล่อยพิษขนาดนั้นเลยเหรอถามจริงเถอะ เป็นไม้ตายหรือเปล่าเมื่อกี้เพิ่งเคยเห็นใช้ครั้งแรกนี่แหละ เกือบไปนะ โอ้ไม่เกือบแล้วอันนี้ ติดสตันด้วย โอเค Pukei ก็โดนพิษนะตอนนี้ เดี๋ยวผมรับคมเลยแล้วกัน ปล่อยให้แมวสู้ไปก่อน potion ฟรี มาฟาดฟาดฟาด โอ้โห แมวฮิวด้วย ฮิวได้ไหม นั่นแหละฮิวมาฮิวมา พ่นพิษไปเถอะผมไม่ใช้ antidote หรอกครับ ผมไม่เปลืองด้วย antidote อ่ะ เอ้าฟาดไม่ถึงเฉย ไอเราก็กันรอเลยเมื่อกี้ ตายยังตายยังวินไปแล้วไงอ่ะผมกลัวที่ไหน ว่าไปไหนอ่ะอ้าว อ้าว อ้าวเฮ้ยแล้วบินขึ้นมาทำไมอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ้าวไปไหนไปไหนไปไหนโทบีโทบีนั่นแหละเล่นงานไป โดนโทบีแน่นอน ขึ้นล้อขึ้นล้อแล้วกัน ฟาดไปฟาดไป ตั้งการรอโทบีไม่ตีเหรอโทบี ฟาดเอ้าโทบี ฮัลโหลโทบีเฮ้ยเราไม่ได้คุยกันแบบนี้นะโทบี เราไม่ได้คุยกันแบบนี้โทบี มา โอ้โอเคโทบิมันเล็งผมนะ แจ่มแจ้งแล้วโทบิเล็งเรา บินไปไหนอะโอ้ขยันบินหนีเหลือเกิน Pukei ว่ามา บินไปไหนเอ่ย Pukei ขยันบินหนีมากอะผมงงมากเลย บินหนีไปไหนอะเอ้ย เอ้ย เอ้ย อ้าวบินหนีเฉยเอ้าแล้วก็บินกลับไปที่เดิมโอ้โหผมงงกับ Pukei มากเลย แปลกๆนะ Pukei ภาคนี้ แปลกมากเลย โอ้20 นาทีเหรอในการล่า Pukei อะ คือมันใช้เวลานานเอาเรื่องไงประเด็น ยังไงยังไงยังไงโทบิคาดาชิ ปาดปาดปาดมา Pukei คุง คุณจะไปไหนได้นั่นแหละเรียบร้อย แล้วโทบิคาดาชิมาอย่างนี้ ผมนี่รีบเลยผมนี่รีบเลยใส่ด่วน แล้วจะถอดทำแปะอะไร โอ้ยแล้วผมก็เก็บศพ Pukei ไม่ได้ตลกกับผมแล้วโทบิเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเคนะดีนะที่เข้าไปเมื่อกี้ ถ้าไม่ไปเนี่ยผมลำบากเลย มาได้เลยเอ่ย ได้ของดีบ้างไหมอยากทำชุดเขาอะ ขอของดีๆหน่อยแล้วกัน โอ้โหแค่นี้ ลุ้นกันต่อไปแล้วกันว่าจะได้หรือเปล่าตอนจบ แต่ตอนนี้สำหรับคลิปนี้ผมพอแล้วเพียงเท่านี้ละเอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่า รอลุ้นว่าจะเป็นตัวอะไรนะ อ่ะ spoil แล้วกันนะเป็นไดโนเสาร์ออกแนวไดโนเสาร์นะพ่นไฟได้ ลุ้นแล้วกันคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไปพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ